เรื่องของอัตราการเจริญเติบโตของประเทศไทยจะสอดคล้องกับอะไรรู้ไหมคุณอันดา
ค่ะ การว่างงานค่ะ อัตราการว่างงานของประเทศไทยนั่นเอง
ถูกต้องครับ การว่างงานจะมากหรือน้อยลงจะสอดคล้องกับการสัมพันธ์และการเจริญเติบโตของภาคธุรกิจ ภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ
ภาคการท่องเที่ยว เพราะทั้งหมดคือการจ้างงาน ดังนั้นการส่งผลถึงการลดลงของอัตราการว่างงาน หมายถึงว่าประเทศเรากำลังเจริญขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับ นับเป็นครั้งแรกครับในรอบ สี่ ปีนะครับที่คนไทยมีอัตราการว่างงานต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สะท้อนเศรษฐกิจฟื้นตัวเป็นไปอย่างต่อเนื่องครับ นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าสำนักงานสถิติแห่งชาติหรือว่าสสช.รายงานสถานการณ์ด้านแรงงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพบว่าประเทศไทยมีประชากรที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปจัดอยู่ในเกณฑ์ของกลุ่มที่เป็นกำลังแรงงานอยู่ ห้าสิบแปดจุดแปดหนึ่ง ล้านคน ในจำนวนนี้เป็นผู้อยู่ในกำลังแรงงาน สี่สิบจุดสี่เก้า ล้านคนอยู่นอกกำลังแรงงาน เช่น อยู่ระหว่างเรียน เป็นแม่บ้านทำงานบ้าน เป็นผู้พิการทุพพลภาพกว่า สิบแปด ล้านคน แต่เมื่อแยกพิจารณาเฉพาะผู้อยู่ในกำลังแรงงานพบว่าเป็นผู้มีงานทำ สามสิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง ล้านคน เพิ่มขึ้นร้อยละหนึ่งเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
อัตราการว่างงานที่ระดับร้อยละ ศูนย์จุดเก้า นับเป็นอัตราที่ต่ำที่สุดและต่ำกว่าร้อยละหนึ่งเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ สี่ ปีค่ะ โดยจำนวนผู้มีงานทำที่เพิ่มขึ้นและผู้ว่างงานที่ลดลงเข้าไปสู่ระดับเดียวกันก่อนเกิดโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายและนโยบายที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มอบหมายทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ความสำคัญสูงสุดกับการรักษาการมีงานทำและการมีรายได้ของประชาชนค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่เป็นไปอย่างต่อเนื่อง โดยมีงานทำมีจำนวนมากขึ้น ส่วนผู้ว่างงานลดลงนั่นเองค่ะ